สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เวลากามเทพ เมื่อเชนคนโฉดที่พิทัศน์ไม่ควรกลับไปคืนดีด้วย เขาดันฆ่าพิทัศน์ตาย เรื่องราวจึงหมุนเวียนแปรเปลี่ยนไป กลายเป็นมันกว่าเก่า ส่วนวดีของเราก็ดันมาท้องในจังหวะสำคัญพอดี ช่วงที่กำลังจะหย่า จึงทำให้สลุดต้องทุกข์ใจที่ต้องยอมให้เมียรักอย่างวดี ต้องยอมเป็นหมากในเกมโกหกของอรชุน เพราะว่าใจของสลุดนั้นรักเพียงวดีคนเดียวเท่านั้น แม้ว่าร่างกายวดีตอนนี้นั้น เธอจะอยู่กับอรชุนก็ตาม ตรีนุชต้องกลายเป็นแพะรับบาปที่แม่สามีอย่างยาดากล่าวโทษเธอ หาว่าเธอนั้นเปลี่ยนแปลงความเป็นเกย์ในใจของพิทัศน์ไม่ได้ ส่วนไทม์นั้นถึงแม้จะอยากฉีกร่างเชนออกมาเป็นชิ้นๆ แต่เมื่อเขากลับมาที่บ้าน เจอหน้าของตรีนุชที่ยิ้มหวานให้ และเธอก็ได้ทำกะเพราไก่ไข่ดาวให้กิน เขาก็ลืมความทุกข์ความโศกทุกอย่างไปได้บ้าง เมื่ออรชุนช่วงนี้กำลังดวงขึ้นมากๆ เขากำลังโชคดีที่วดีท้องลูกของคนอื่นได้ทันเวลาพอดี และประกอบกับเขาได้ขึ้นดำรงตำแหน่งท่าน CEO ชั่วคราว ดังนั้นเมื่อเขาเห็นหน้าไทม์เขาจึงใช้อำนาจบาดใหญ่ที่มีถอดตำแหน่งผู้บริหารของไทม์ออกไปทันที พูดง่ายๆก็คือไล่ไทม์ออกไปนั่นเองไทม์เมื่อได้ฟังก็บอกว่าไม่ผมไม่ออก พี่ไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้ อรชุนขำที่ไทม์ยังคงไร้เดียงสา นึกว่าตัวเองยังมีอำนาจ เขาจึงบอกไปอีกว่า พี่แก CEO ตุ๊ดมันตายห่าไปแล้ว แกไม่มีใครมาคุ้มกะลาหัวแกแล้วไอ้ไทม์ เมื่อไทม์ได้ฟังแบบนี้ เขาก็โมโหหนัก ชกปากอรชุนที่ยังคงปากดีมาด่าพิทัศน์อยู่ได้ ต่อมาอรชุนที่ยังกังวลใจว่าเมื่อคุณย่าตื่นขึ้นมาจะถอดเขาออกจากตำแหน่ง CEO ดังนั้นเขาจะคิดตัดไฟเสียงแต่ต้นลมด้วยการดึงสายออกซิเจนของคุณย่าออกไปซะ เขาเข้าไปจุ๊บหอมแก้มคุณย่าและพูดอย่างคนอำมหิตจิตโหดร้ายว่า หลับให้สบายเถอะนะคุณย่าขี้ลำเอียง เขาหมายถึงคุณย่ามักจะรักพิทัศน์มากกว่าเขาเสมอ ทั้งที่เขาเป็นหลานเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วคุณย่าไม่ได้ลำเอียงเลยแม้แต่น้อย ท่านแค่รู้จักผิดชอบชั่วดีต่างหาก เมื่ออรชุนกำลังจะดึงสายออก คุณหมอก็เดินเข้ามาบอกว่า คุณอรชุนจะทำอะไรครับ อรชุนก็แถไปว่า อ๋อเปล่าครับ ผมเข้ามาดูเห็นว่าสายออกซิเจนตรงนี้มันสกปรก ก็เลยกะว่าจะเช็ดให้ คุณหมอเพื่อนของไทม์ก็พอจะมองออกว่าอรชุนโกหกแถแน่ๆ เขาจึงสั่งพยาบาลดูแลคุณย่า 24 ชั่วโมง อย่าให้คลาดสายตาเลยชุละ ด้านเชนตอนนี้เขาก็ถูกหมายเรียกตัว เขาหนีมาอยู่กับผู้จัดการ พี่ป๊อกเห็นว่าเชนนั้นกำลังอาบน้ำอยู่ เธอก็หักหลังเชนด้วยการโทรไปให้ข้อมูลกับตำรวจ เชนเขาไม่ได้โง่ เขาแค่ทำทีถอดกางเกงออกมาจะไปอาบน้ำเท่านั้น และเขาก็แค่เดินเข้าไปเปิดฝักบัวในห้องน้ำ พี่ป๊อกก็ไม่รู้เรื่อง ไม่กี่วินาทีต่อมานั้น เชนก็หยิบแจกันมาฟาดหัวพี่ป๊อกเข้าไปเต็มๆ เพราะเชนเขากำลังจนตรอก เขาบ้าไปแล้ว ใครที่ให้ข้อมูลกับตำรวจ เขาจะฆ่ามันทิ้งให้หมด พี่ป๊อกจึงต้องมารับกรรมแบบนี้ ด้วยอาการบาดเจ็บสาหัส และเชนเขาก็สวมกางเกงแล้วก็จากไป เมื่อเวลาผ่านไปยังไม่มีคนตามหาตัวเชนพบ แต่ว่าไทม์ก็รู้ว่าคนอย่างเชนน่ะนะ บ้าผู้ชายชอบกินเด็กผู้ชาย เขาจึงไปสืบตามผับตามบาร์ย่านราคาถูก จนพบเชนออกมาจากห้องเช่าราคาถูกๆกับผู้ชายคู่ขาคนใหม่ และวันต่อมาไทม์ที่รู้ที่อยู่ของเชนเรียบร้อยแล้ว เขาก็มาพร้อมกับไม้กอล์ฟเมื่อเขาเจอเชน เขาก็ซิ่งมอเตอร์ไซค์ไปฟาดเชนทันที จนเชนล้มคว่ำสลบไป ก่อนที่ไทม์จะโทรเรียกเพื่อนที่เป็นตำรวจมาลากเชนเข้าตาราง จบชีวิตดาราดังอันดับต้นๆของเมืองไทย ไปด้วยการไปนอนกินข้าวแดงในคุก ต่อมามาริสาที่พยายามติดต่ออรชุนเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้ ประกอบกับวดีเองก็รู้ว่ามาริสาคือเมียลับๆของอรชุน แต่วดีก็ยังไม่มีปัญญาจะไปสู้รบปรบมือกับมาริสา เมื่อมาริสาเธอก็ใจผิดคิดไปเองว่าวดีท้องลูกของอรชุน เธอจึงไปที่โรงพยาบาล และปลอมตัวเป็นนางพยาบาล เข็นรถเข็นของวดีมาเพื่อทำร้ายให้ลูกของวดีแท้ง แต่ว่าเดชะบุญสรุตมาช่วยวดีเอาไว้ได้ทัน นั่นจึงทำให้มาริสาเริ่มเห็นอาการแปลกๆของทั้งสองคนว่าทำไมสองคนนี้รักกันเหมือนดังคู่รัก ไทม์พาแม่มาเที่ยวตามคำที่หมอแนะนำ แต่ว่ายาดาเธอกลับนิสัยไม่ดี โยนครัวซองที่ตรีนุชทำให้กินทิ้งลงไปกับพื้น เธอมองตรีนุชด้วยความแค้น ส่วนตรีนุชก็ให้อภัยยาดาได้เสมอ เพราะหัวใจของเธออยู่ที่ไทม์ถึงแม้แม่สามีในอนาคตจะร้าย แต่เธอก็ต้องทน ทนเพื่อความรัก และเวลาของตรีนุชเวลาแห่งความรัก ความสมหวัง มันจะได้ตรงกันกับเวลาของไทม์สักที ตรีนุชออกมาเดินเล่น และได้เจอกับไทม์เข้าพอดี ทั้งคู่ปลอบใจกัน เวลามีเรื่องแย่ๆ ก็พร้อมจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ ไทม์บอกกับตรีนุชว่า เมื่อใดที่คุณทุกข์ใจ เมื่อคุณมองมาใกล้ๆตรงนี้ ผมจะอยู่ใกล้คุณ เมื่อเขาพูดจบ ตรีนุชจึงมองไปที่ตาของไทม์และเธอก็ได้รับรู้ถึงความห่วงใย ดังนั้นเธอจึงสามารถทนต่อแม่สามีอย่างยาดาได้เสมอ นับวันอาการบ้าของยาดาก็ยังไม่ดีขึ้น เมื่อถึงงานเผาศพของทัศน์ยาดาเจอกับวรางคณาแม่ของอรชุน เธอก็ของขึ้นอีกครั้ง เข้าไปกระชากตัวของวรางคณาพร้อมกับบอกไปว่า เอาลูกฉันคืนมา เอาลูกฉันคืนมา จนคนในงานต้องเข้าไปห้ามเป็นการใหญ่ ส่วนอรชุนก็ยิ้มและมองว่าครอบครัวของไอ้ไทม์เนี่ยมันกำลังจนตอกซะแล้ว ทุกอย่างกำลังจะตกเป็นของเขาทั้งหมด แต่แล้วเมื่อถึงเวลากลางคืน มาริสาผู้ที่ถูกอรชุนทิ้งขว้างยังกับหมูกับหมา เธอมีอะไรกับอรชุนไปแล้วหลายครั้ง จนอาจถึงขั้นท้องก็เป็นได้ อรชุนมาทำแบบนี้กับเธอมันไม่ได้ ดังนั้นเธอจึงมาพร้อมกับปืน และมาไล่ยิงอรชุนที่งาน พร้อมกับบอกว่า เธอเป็นเมียลับๆของอรชุน เล่นเอาอรชุนถึงกับหน้าเหวอ ยังไม่พอ มาริสายังบอกอีกว่า ลูกในท้องของวดีอาจจะไม่ใช่ลูกของอรชุนก็เป็นได้ เธอชี้ไปที่สลุดพร้อมกับบอกเป็นในๆว่าสลุดเป็นพ่อของเด็กในท้อง และเธอก็จับมาที่ท้องของตัวเอง พร้อมกับบอกว่า ฉันนี่แหละที่ท้องลูกของคุณตัวจริง นั่นยิ่งทำให้วรางคณาหน้าเหวอไปอีกคน แต่ว่ามาริสากลับยังบ้าคลั่งอยู่ ไล่ยิงอรชุนไม่ยั้ง เพราะเธอแค้นเขามาก ที่ทำกับเธอเหมือนกับเป็นแค่ของเล่นแก้เหงาเท่านั้น แล้วเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรล่ะครับท่านผู้ชม ก็ต้องรอติดตามทางช่องOne31นะครับผม หากผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดสับต้นตะไคร้ให้กับผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ